ที่มหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดัง มีห้องสมุดที่ถูกขนานนามว่าเป็นแหล่งความรู้ขนาดใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีเรื่องเล่าขานกันว่า ห้องสมุดแห่งนี้มีกฎการเข้าใช้งานในเวลากลางคืน ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลึกลับกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎ แต่บางคนก็มองว่าเป็นเพียงตำนาน ที่นักศึกษาเล่าต่อกันมาเพื่อขู่คนอื่นเท่านั้น บีมได้อ่านกฎ กฎการเข้าใช้งานห้องสมุดมหาวิทยาลัยสำหรับกลางคืน หนึ่ง ห้ามเข้าใช้ห้องสมุดหลังเที่ยงคืน เว้นแต่มีเหตุจำเป็น และต้องมีบัตรนักศึกษาติดตัวตลอดเวลา สอง หากพบเห็นใครนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานอยู่ ห้ามเข้าไปทักหรือพูดคุยกับเขา สาม ห้ามเปิดหน้าต่างหรือปิด หากเข้าไปในห้องสมุดหลังจากเที่ยงคืน สี่ ถ้าได้ยินเสียงคนเดินอยู่หลังชั้นหนังสือ อย่าพยายามมองหาเสียงนั้น ห้า ถ้าไฟในห้องสมุดดับ ให้ออกไปทันที ห้ามรอจนกว่าไฟจะติด บีมยิ้มมุมปาก และไม่เชื่อกฎห้าข้อนี้ บีมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่กำลังเร่งทำวิทยานิพนธ์ และต้องใช้ห้องสมุดในการค้นคว้าข้อมูล แม้เพื่อนๆจะเตือนถึงกฎของห้องสมุดกลางคืน แต่บีมไม่ใส่ใจ คิดว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวง และเข้าไปในห้องสมุดในเวลาเกือบเที่ยงคืน เขามีบัตรนักศึกษา และบอกตัวเองว่า ถ้ามีกฎแค่นี้ก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไร แล้วเขาก็เข้าห้องสมุดหลังจากเที่ยงคืน หลังจากที่เขานั่งทำงานได้สักพัก เขาสังเกตเห็นว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งนั่งอยู่โต๊ะไม่ไกล ดูท่าทางน่าจะเป็นคนคณะเดียวกัน บีมไม่ลังเลที่จะเดินเข้าไปทักทาย แต่ทันทีที่บีมเริ่มทัก บีมเรียกเธอ เขาก็เงยหน้าขึ้นมา และบีมเห็นว่าใบหน้าของคนคนนั้นซีดขาว ไม่มีดวงตา เห็นดวงตาของคนนั้นมีแต่สีดำ บีมตกใจจนรีบถอยกลับไปนั่งที่โต๊ะตัวเอง พยายามสงบสติอารมณ์ พลางนึกถึงกฎข้อสองที่เขาเพิ่งทำผิดไป บีมพูดกับตัวเอง ไม่ใช่หรอกเราแค่ตาฝาดไปเอง บีมตั้งสติ แล้วคงทำงานของตัวเองต่อไป แต่ในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจ ขณะที่เขากำลังค้นหาเอกสาร เสียงลมจากหน้าต่างที่เปิดอยู่พัดเข้ามา เขาเริ่มคิดว่าอาจจะไปปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวน ขณะที่อ่านหนังสือ แต่แล้วก็นึกถึงกฎข้อสาม ห้ามเปิดหรือปิดหน้าต่างหลังเที่ยงคืน แม้จะยังไม่เชื่อในกฎขนาดนั้น แต่บีมตัดสินใจที่จะทำตามกฎนี้โดยไม่ไปยุ่งกับมัน เวลาเริ่มดึกขึ้น แต่บีมก็ยังอ่านหนังสือต่อ สักพักบีมได้ยินเสียงฝีเท้าจากหลังชั้นหนังสือใกล้ๆ ราวกับว่ามีใครเดินอยู่ แต่เมื่อมองไป เขาไม่เห็นใครเลย เขาลังเลว่าควรจะเดินไปดูดีไหม เพราะเสียงมันชัดเจนมาก และทำให้รู้สึกหวาดระแวง บีมยืนยันกับตัวเองว่า มันคงไม่มีอะไรหรอก แต่สุดท้ายก็นึกถึงกฎข้อสี่ ห้ามพยายามมองหาเสียง บีมพยายามนั่งนิ่งๆ และทำเป็นไม่สนใจเสียงนั้น แต่ในใจเริ่มหวาดหวั่น กลัวทั้งคนหรือทั้งสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเองไฟในห้องสมุดก็ดับลง บีมรู้สึกถึงความมืดมิด และความหนาวเย็นที่เข้าปกคลุม เขาหันมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไร เพราะรอบๆมืดมาก เขาจำได้ถึงกฎข้อสุดท้าย ห้ามรอจนไฟติด แต่เขากลับไม่เชื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น บีมคิดว่าไฟคงจะติดกลับมาในไม่กี่วินาที เขาตัดสินใจนั่งรอ แม้ใจจะเริ่มกลัวก็ตาม เวลาผ่านไปช้าๆ แต่ไฟไม่ติดกลับมา เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินก็เริ่มใกล้เข้ามา บีมเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ขึ้นมาจากพื้นรอบๆโต๊ะ และเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า เขาลุกขึ้นเพื่อวิ่งไปทางประตู แต่กลับพบว่าทางออกนั้นหายไป เขาหลงอยู่ในความมืด รู้สึกเหมือนมีเงาใครบางคนยืนล้อมรอบเขา ในที่สุด เขาก็ตัดสินใจวิ่งหนีออกจากห้องสมุด แต่รู้สึกเหมือนมีมือจับที่แขนของบีม บีมพยายามฝืนวิ่งต่อ จนเขาพบว่าตัวเองออกมายืนอยู่ข้างนอกห้องสมุด แต่ความรู้สึกหนาวเย็น และเสียงฝีเท้ายังคงอยู่ข้างหลัง เมื่อบีมกลับมาที่หอพักเขาพบว่าบัตรนักศึกษาของเขาหายไป และรอยมือที่แขนกลับกลายเป็นรอยช้ำสีดำ บีมเริ่มรู้สึกว่ามีกฎอีกข้อที่เขายังไม่รู้ นั่นคือ หากคุณฝ่าฝืนกฎห้องสมุด วิญญาณที่สิงอยู่ที่นั่นจะตามติดคุณไป ไม่ว่าคุณจะหนีไปที่ไหนก็ตาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ